Remap นะครับ All New นะครับ 3,000 4AJ นะครับ เข้ามา remap ใช้งานนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงสตาร์ทเครื่องครับ มาดูรอบเครื่องกันนะครับเลขไมล์60,000กิโลนะครับ ดูรอบเครื่องนะครับ ไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไปดูควันครับ ครับเดี๋ยวสัมภาษณ์เจ้าของรถเขาหน่อยครับ เป็นไงพี่มา remap ที่อู่ ดีไหมครับ
ก็ดีดีดีนะครับ
ครับไม่ไก่กล่อง แล้วเป็นไงอัตราการเร่งรู้สึกว่ายังไง
มันเวลาแซงมันพุ่งอ่ะ มันไม่อืดนะรอบมันพุ่งเร็ว
ก็คือว่าถูกใจ
ถูกใจอยู่ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับ